ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fender and Friendly เดี๋ยวเฟรนลี่ได้ยิน วันนี้เราจะมาทำกล่องสุ่มให้เฟรนลี่ ใช่ทำกล่องสุ่มด้วยกระดาษ แต่เราไม่ได้มีแค่นี้ เรามีการ์ดมอลลี่ของจริง นี่ แต่ละตัวก็พอใช้ได้ยินเสียงเฟรนลี่ด้วยนี่ชมพูนี่ Secret นี่ อันที่เราจะทำให้เฟรนลี่ก็คือ Secret มาดูกันว่าเฟรนลี่จะเป็นยังไม่มีตัว เดี๋ยวเราเอาตัวลงก่อนแป๊บนึงโอเคไหมเดี๋ยวเฟรนลี่ได้ยินกลัวเฟรนลี่ได้ยินนะนี่สองเจ็ด Secret Care Bear ก็คือตัวนี้ Care Bear ดู Care Bear มันน่ารักอ่ะ เราจะเริ่มทำกล่องไปเลยเดี๋ยวเราไปหาวิธีทำกล่องหนึ่งมาเดียวดูให้ดีฉันจะทำกล่องนี่คือ Space Molly เดี๋ยวเป็นว้าว Secret จะมาฟรีเดี๋ยวรีบหน่อยน้องตอนนี้เฟรลี่กำลังตอนนี้ ตอนนี้เฟรลี่กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่เล่นโทรศัพท์อยู่ตอนเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วคือประเด็นไม่รู้เรื่องเลยมามาจ้า เสร็จ กล่องสุ่ม ใส่ตัวน้องเข้าไป เดี๋ยวเราจะใส่ตัวน้องเข้าไปแบบนี้ กล่องสุ่ม เราจะไม่ใส่ตัวละคร เราจะใส่แต่บัตรเข้าไป เปิดไม่ออก ดึงปืนมันออกมา นี่ปืนของมัน อีปืน ใส่ปืนแล้วก็ ใส่ ตัวมันเข้าไป ใส่ ตัวมันเข้าไป ใส่ เข้าไปสิ เล็กเกินไป เราจะต้องทำให้ กรอบ เดี๋ยวเรา กระดาษเราไม่พอเราไม่มีสกอตเทปเราจะเอาไปให้เฟลลี่แต่บัตรมาดูกันว่าเฟลลี่จะดีใจไหม โอเค โอ้โห พี่ทำกล่องสุ่มมาให้ มานั่งตรงบอร์ดมา การ์ดมันหายไปไหนเนี่ย การ์ดเดี๋ยวอยู่ในนี้เปิดเดี๋ยวไปเอาตัวละครมาก่อน ตัวละครของมัน นี่มีอีกหลายตัวที่เรายังไม่ได้ทำกล่องสุ่มให้เฟลลี่
ไปเจอกัน อี พี
บ๊ายบาย
ยาอีน้อง
คลิปหน้า คลิปหน้า
คลิปหน้าส่วนนี่
บ๊ายบา ย